นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องนี่ผลงานย่อเฮาเป็นจังไดพี่น้อง คักบ่ใส่งามๆตะพงตะเพียนค้างดอกค้างดำเสร็จเบิด ปลาคอกับแม่นพี่น้องนี่เห็นบ่ ปลาคอตัวนี้ถึกย่อนี่ อีกตัวใหญ่ๆนี่นี่ยิ่งเอาหนังสติ๊กยิ่งเอาพี่น้องอืม คางดำนึกว่าปลานิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่หลายคักคางดำ สุดยอดอีหลี คักคักคักพี่น้องเอ้ย เอา อยู่กับผมบ่อดตายหรอกพี่น้อง มีปลากินตลอดทั้งปีครับแก้วหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับนะนะทุกคนวันนี้เราก็มาออกยกยอเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานเดิมเราเนี่ยแหละสะพานหมานเราเนี่ยมาหาหาคนเนาะ วันนี้เราก็น้ำเต็มคลองเลยวันนี้ น้ำขึ้นเยอะมากเลยน้ำขึ้นเป็นวาเลยครับ ฝนตกเมื่อเช้านี้ฝนก็ตกครับ ว่าจะไม่ออกแล้วเราก็เลยได้ออกครับนะคน ขอจะออกบ้านมีปลากินเลยครับนะคนไม่ต้องห่วงครับเอา ลุ้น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 ไปลุ้นกันเลยครับว่า มันจะหมานไหม ชัว นี่เลยเอาลุ้นกันเลยนะคน ลุ้นกันเลยครับลุ้นกันเลย นี่ไงนี่ไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว คนมาเลย กำลังวิ่งวิ่งไปไกลเลย วิ่งไปไกลเลย สงสัยคางดำแน่เลยนะคน นี่ น้อย คางดำก็ติดอยู่นี่ครับนะคน นี่คางดำติดอยู่นี่ยังไม่ได้เอาออกเลย เอาไว้ก่อนครับนะคน เอาไว้ก่อนเอามันไว้ก่อน ปลานิลน้อย นี่พี่น้องปลานิลน้อย สามแต้มครับทำปลาร้าครับ โอ้เยอะจริงๆกับคางดำนี้ยอดมาก ยอดจริงๆครับปลาคางดำปลารับแขกคางดำ โอ้ยหมดยิงแล้วอีกตัวแล้วตาย ตัวแล้ว คางดำออกก่อนครับทุกคนสองตัวเลย คางดำ โอ้ย ไม่ยอมออกเลยคางดำ อยู่นี่คางดำจะเป็นปลารับแขกนะนะ นี่คางดำจะเป็นปลารับแขกนะนะคนเนาะ คางดำ สองตัวครับนี่ คางดำเป็นปลารับแขกครับคางดำนี่สุดยอดจริงๆเยอะมากครับนะคนนี่ คางดำ นี้ไม่ติดครับ เปิดนี้ไม่ติดครับเปิดนี้ไม่ติด โอ้ย คางดำเป็นปลารับแขกจริงๆครับนะคนนี้ ยอดจริงๆเลย น้ำสองสีนะครับนะคนเนาะ น้ำขุ่นครึ่งหนึ่ง น้ำอีกสีหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งครับนะคนตรงนี้ครับ น้ำขุ่น สงสัยปลาเลือกขึ้นทางน้ำขุ่นผมว่า ออก มีตัวอยู่นะครับ ตัวอยู่ ปลาน้อยอยู่ น้อยนะ ปลานิลน้อยจริงๆครับนะคนนี้ ปลานิลน้อย โอ้ตัวใหญ่วิ่งออกครับไม่ได้เลย โอ้ยตัวใหญ่มันวิ่งออกครับนะคนเมื่อกี้ไม่ทันเลย ได้แต่ปลานิลน้อยกับคางดำตัวใหญ่ไม่มาผมกลัวมันขึ้นไปทางน้ำขุ่นนะนะคนมันมีน้ำสองสีนะ ซีกฝั่งผมนี่สองคลองนี่สองฝั่งมันจะเป็นคลองสี่แยกเนาะ ซีกของผมสองแถวนี้จะเป็นน้ำอีกสีหนึ่ง อีกซีกทางโน้นจะเป็นน้ำอีกสีหนึ่ง โอ้ย ยังไม่เลยเจอของใหญ่เลยเจอแต่คางดำกับปลานิลน้อยครับ เอาละคนลุ้นต่อลุ้นต่อว่าจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนวันนี้ มาลุ้นต่อเลยครับนะคุณ ไม่มีตัวครับ เปิดนี้ไม่มีตัวครับไม่มีตัวนะคน อ่า นินตัวใหญ่หายไปไหนหมดนั่นเนี่ยนะคน เอาลุ้นลุ้นไปเรื่อยครับนะคน พอมีแก้มพอได้ชมกับตัวข้าวไปแล้ว เดี๋ยวกินเรื่อยกับมันครับนะ ปลา ปลาวันนี้มีกินอยู่แล้วครับมีกินอยู่แล้วมีปลากินอยู่แล้ว วันนี้ออกสายหน่อยฝนตกครับ ยังไม่มีแดดเลย ปลานิลน้อยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ปลาช่อนขึ้นตัวมันเลอะเลย นี่ปลานิลน้อยเป็นปลารับแขกแน่เลยนะคนนี้นิลน้อยเป็นปลารับแขก โอ้เยอะจริงๆ ลุ้นไปเรื่อยลุ้นไปเรื่อยครับนะคนตรงนี้น้ำน้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำไหลแรงนิดนึงปลาตะเพียนยังไม่เจอเลย เนาะ ยังไงก็มันหมานอยู่วันนี้หมานแน่หมานแน่ครับวันนี้ อืม โอ้ยปลานิลน้อยอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขารอดไปแล้ว อันนี้น้อยรอดตาไปแล้วนะคนโอ้ย ยังไม่เจอของใหญ่เลย วันนี้เราออกสายหน่อยนะฝนตกเนาะวันนี้ ออกมาก็เกือบสี่โมงแล้ว ถึงหมายก็น่าจะสี่โมงแล้วนะคน อ๋อ ลุ้นกันครับจะเจอใหญ่ๆเป้งๆไหมวันนี้ หรือจะมีแต่ปลานิลน้อยกับคางดำ มีใช้แค่ปลานิลน้อยกับคางดำว่า มาแล้ว หลุดไปแล้วตัวนึง อ๋อตัวสวยอยู่ไหมคน สวยอยู่ตัวนี้ ติดทั้งอยู่นอกทั้งอยู่ในเลย ของรอดไปก็มีเอ้าตัวสวยขึ้นมาแล้วตัวสวยขึ้นมาอีกแล้วนะคนนี่ ตัวสวยตัวสวยไข่ปิ้ง อะไรวิ่งเข้าไป ออกแล้วพี่น้อง ไก่มันบรูถึงเนาะ ใส่ตัวเดียวพอหรอก หลายตัวมันก็เลียนออกหมดเลยพี่น้องนี่ ติดขอบสะพานเนาะยกยากครับนี่ ตัวนี้หน่อยตัวนี้ เงียบอยู่ ยังไม่เจอของใหญ่แล้วนะคน ยังไม่เจอของใหญ่เลย นี่ ยังเงียบมิดซีดีอยู่แล้ว โอ้ยเจอแต่ของน้อย เจอแต่ปลานิลน้อยกับคางดำดีบ่พี่น้องมัน เนาะ เดี๋ยวก็มี มันก็หลงมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมันก็หลงมาเรื่อยๆนะคน ที่เรียกกับมันเนาะ ปลา ของอยู่ในน้ำกับของอยู่ในน้ำหากินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆอยู่นะ นะคน มิดซีดี มิดซีดีเลยปลาช่อน มิดซีดีเลย เป็นปลานิลน้อยโอ้ยอะไรเนี่ย ไม่หลายพี่น้อง ปลานิลน้อย มีแต่ปลานิลน้อยนะคน ไง ลมดีครับแดดเพิ่งออกนิดนึง นี่ก็แดดมันไม่มีเลย เอารอแค่ปลาใหญ่ล่องแค่นั้นแหละนะคนแต่วันนี้ก็ มีแต่ปลานิลน้อยมาต้อนรับครับกับปลาคางดำ คางดำกับปลานิลน้อย ถล่มเลยวันนี้ ได้เยอะอยู่นะครับ เพิ่งมาครับนี่เพิ่งลงเนาะเพิ่งมาถึงเอา ลุ้นต่อครับนะคน นิลน้อยอีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้เจอแต่ตัวน้อย อะไร โอ้ลองขึ้นใหญ่มากนะคน ปลามันขึ้นน้ำขุ่นนะกลัวมันจะขึ้นล่องขึ้นไปฝั่งนางน้ำขุ่นครับนะคน ปลาตัวนี้ กลัวมันไม่มาทางนี้ทางนี้มันเป็นน้ำอีกสีหนึ่งนะนะคน สังเกตง่ายๆก็ น้ำคนละสีเลยครับนะคน น้ำไหลครับไหลทั้ง สามคลองเลยคลองโน้นก็ไหลมาคลองนี้ก็ไหลมา คลองนี้ก็ไหลออกไปนี่ไม่รู้ปลามันจะล่องไปทางไหนเนาะนะคนนี้ อือหือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ อืมนั่นไง ปลาโอ้ยหลุดลงไปแล้ว ปลาอะไรวิ่งไปเมื่อกี้ คางดำ ตัวเบ้อเร่อเลย วิ่งทั่วยอเลยคางดำตัวนี้ ดูดินะคนคางดำ คางดำตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห นะคน อ่ะผมจะให้ดูสภาพหมายเรา ไง นี่จะเป็นคลองสี่แยกนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นไอ จะเป็นน้ำขุ่นนะครับนะคนนี่ ก็จะไหลออกไปทางคลองนี้ลงไปทางแสมขาวครับ ทางโน้น ทางโน้นก็จะเป็นสกัดแปดสิบครับที่ไหลมานี่ ทางนี้ก็จะเป็น ทางคลองผีขุดครับนี่ เราก็จะอยู่อีกคลองหนึ่งเนี่ยคลองผีขุด นี่เลยนะคน สายปิ๊ง นะคน คลิปนี้ก็มีแต่ปลานิลน้อยกับปลาคางดำดูดิคางดำยังใหญ่กว่าปลานิลเลยพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับนี่คางดำ ได้คางดำเป็นสิบแล้วนะคนนี่ ผมว่านี่คางดำอย่างเดียวเลย นะคน โอ้ยเอาคลิปนี้ก็ ยังไม่ได้ปลาใหญ่ครับได้แต่คางดำกับปลานิลน้อย ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากคลิปนี้ไว้นะครับนะนะคนเรามาถึงบ้านแล้วอันนี้ เรามาถึงบ้านแล้วเราก็มา ชมผลงานกันเลยนะคนเนาะ ผลงานเราก็ถือว่าหมานนะนะคน ถือว่าหมานอยู่นะ นะคน ถุงน้ำแข็งออกก่อนนะคน หนักถุงน้ำแข็งนี่แหละผมว่า หนักถุงน้ำแข็ง โอ้ เหนื่อยใจเนาะนะคนเนาะ หมานเกินนี่น้อง เนาะชมกันเลยนะคน นี่ครับปลาที่เรายกได้นี่ การสามารถก็ไปส่วนหนึ่งแล้ว เอาปลาเล็กไปเยอะอยู่เป็นถุงเลยนะนะคนนี่ ง่ายนี่ ได้ปลาซ่อนมาสองตัวด้วยครับนี่ติดยอตัวเล็กครับตัวใหญ่นี่ยิงเอาครับหนังสติ๊กยิงเอา นี่ คางดำเยอะจริงๆคางดำนี่นะคน แต่คางดำเด้อนี่พี่น้องเลยตัวใหญ่หนึ่งซ้ำปลานิ้นเอารอดนี่คางดำ ตรงนี้คุณนะ โคตรคักโคตรเนี้ยพี่น้อง คัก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 สวยงามนี้ หมานจริงๆนะคนนี่ คักอีหลีคักอีหลีพี่น้องนี่นั่งไหน โอ้เครื่องถังอยู่เด้อพี่น้องนี่ เครื่องถังก็หลายโลอยู่เด้อ หกเจ็ดโลน่ะเกือบสิบโลนะพี่น้องอืมคักคักคักดีหมานสุดๆหมานสุดๆดีๆพี่น้องพี่น้องหมานบ่หมานก็เบิ่งเอารถ คักสุดยอดเลยหมานโพดหมานโพดเนาะคนเนาะ อ่าครับมาคน คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้แหละครับยกยอ ยกยอ ห้าเซนเก้าศอกสวยงาม หวานเจี๊ยบนะคนไม่มีอดตายครับอยู่กับผมมีปลากินตลอดทั้งปีเลยพี่น้องเลย ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ